มาพี่น้องมันมา กินขนมจีนนำกันบาดนี่ นี่นะ ขนมจีนกิโลหนึ่งพี่น้อง กับน้ำยาปลา นี่น้ำยากะทิ เลือกกินเอา ผู้ใดอยากกินนั่ง มามามากินนำกัน โอ้บ่ได้กินโดนเลยพี่น้องนี่ขนมจีนนี่ บ่ค่อยมากินปานใดนะมื้อนี้เขาเฮ็ดมาให้กินมื้อนี้มันหยุด หากตื่นมาเที่ยงพอดี พูดอะโอ้ขนมจีนขนมจีนตลาดดอกวะ <laughs> บ่แม่นบ่แม่นเฮ็ดกินเองดอก <laughs> ทอดเครื่องนี่เฮ็ดกินเองอยู่ <laughs> โอ้ นานที่เป็นปีแล้วบ่ได้บ่ค่อยได้กินนี่ป๊าด น้ำยากะทินี่ล่ะวะ คัก โอ้ถ้าพี่ก็บ่มาตักเนาะ
ค่อยค่อยค่อย
อื้อหือน้ำยากะทิเข้มข้นครับแต่ น้ำยาป่านี่บ่ค่อยมักปานใด โอ้ยเอามาให้หน่อยเนาะ น้ำยาเนาะ โอ้เอา โอ้รายการรายการ มานะแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง บ่ค่อยได้กินนะพี่น้อง ขนมจีนผมบ่ค่อยมักปานใดแต่ว่ามื้อนี้อะบ่มีบ่มีข้าวกินจำเป็นต้องได้กิน <laughs> บ่ได้ไปซื้อข้าวมาไว้ได้กินเนี่ย <laughs> เออ มีหน้าตากินได้แม่เว้ย มาบาดนี้ ผักเด้บาดพี่น้อง นี่ ผักเด้บาดนี่ จานผักก็ได้อ๋อมันจะเหี่ยซะดอก เอาไว้ใกล้ๆนะ อืม น้ำ จานบาด มาบาดนี้ ลงมือได้บาดนี้ กินอ่างคนก่อนบาดนี้ เอาลูกชิ้นก่อน อืม
ใส่น้ำหลายๆ
เว้ย กะทิมันต้องออกหวานหน่อยอันนี้อันนี้บ่หวาน บ่ผ่านบ่ผ่าน เฮ็ดใหม่เด้อ <laughs> ปรุงใหม่บ่ผ่าน จะออกไปทางเข้ม มันต้องน้ำปลาน้ำยาป่าพี่ค่อยออกเข้มอันนี้มันต้องออกหวานนิดๆโอ้อันนี้ บ่ปานใดบ่ปานใด ใส่กะทิแล้วก็ใส่หวานจักหน่อย อืม แต่มันก็แล้วผู้มักเนาะ บางคนน้ำยากะทิก็มักหวาน บางคนก็มักธรรมดา แต่ว่าเขาบ่ฮู้ว่าเรามักรสใดเนาะ เขาเฮ็ดมาก็กินซั้นล่ะพี่น้อง <laughs> อืม แต่ผู้ลางคนก็มักมักได้ขนมจีน แต่ว่าผมบ่ค่อยมัก แต่ก็กินได้อยู่ อืม อืม ถือว่าใช้ได้ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ขนมจีนมากินกับผักกะหลาย ผักกะหลายอะแซ่บ
อุ้ยต้องใส่น้ำหลายๆมันสิแซ่บ พอเร็วพอเห็นจ้ะค่ะ
มามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน อ๋อบ่ได้กินโดนก็แซ่บอยู่ล่ะ เติมผักอีกเติมผักอีก อืมบักถั่วฝักยาว
อุ้ยต้องใส่น้ำหลายๆมันมันหอม
ซอยนี่ ใส่ ถั่วฝักยาวหลายครับแซ่บ มักกินแต่ผักกะหลายจั่งซี้ล่ะ กินแต่ขนมจีนก็บ่แซ่บ ต้องใส่ผักกะหลาย มา น้ำยาหาดอีกโอ้มันบ่มันบ่พอ น้ำยาบ่ถึง
คนน้ำยาป่าเนาะ
<laughs> โอ้น้ำยาเนี่ย โอ้น้ำยามันเข้มข้นอีหลี
เขาทำบ่ใส่ชูรส
น้ำยากะทิ ใส่หลาย น้ำยาบ่ถึงบ่แซ่บนี่ขนมจีนนี่ อยู่บ้านนอกเขาเอิ้นข้าวปุ้นพี่น้อง จักจั่งใดดอก ข้าวปุ้นอันนี้จักผู้ใดพาเอิ้นดอกเนาะ มันละบ่คือ ขนมจีนก็บ่คืออีกล่ะขนมจีนนี่ก็ได้ จักมันผู้ใดพาเอิ้นดอก
มันอยู่เมืองไทยไม่ใช่ขนมจีน
เออ หรือว่าต้นตำรับมาจากเมืองจีนบ่ฮึพี่น้อง ผู้ใดรู้ก็บอกแหน่เด้อคอมเมนต์บอกแหน่ว่าเป็นหยังคือยังเอิ้นขนมจีนพะนะครับว่า สงสัยสิมาจากเมืองจีนอีหลีล่ะซ่อมเบิ่งเนาะคนไทยเขาเอิ้นขนมจีนแหม แต่บ้านนอกเขาเอิ้นข้าวปุ้นบ่วะ ข้าวปุ้นนี่ก็จักผู้ใดพาเอิ้น โอ้จั่งใดค่อยจั่งค่อยชื่อว่าข้าวปุ้นพู้นนะ ในเมืองไทยนี่ ไอ้พวกที่เป็นเส้นๆเป็นเส้นนี่น่าจะเป็นคนจีนน่ะ พากันคิดค้นขึ้นมาจั่งค่อยเอิ้นขนมจีน <laughs> พี่น้องว่าแม่นบ่ อืมบ่ได้รู้ก็บอกแหน่เด้อ เออ เอาบานได้การแล้วได้ที่แล้ว เพราะว่าพวกหมี่พวกหยังนี่ มันก็เคยเบิ่งหนังจีนก็ มันก็มีแต่คนจีนเดะครับ เฮ็ดมาพวกพวกเส้นหมี่พวก อันน่ะหมี่เหลืองจั่งซี้น่ะเห็นเขาเฮ็ดน่ะคนจีนเขาเฮ็ดน่ะ เขาปั้นแป้งแล้วก็ พับไปพับมาพับไปพับมากลายเป็นเส้นครับน่ะผมเห็นใน ในคนจีนเขาเฮ็ด เฮ็ดขายน่ะ โอ้อันนี้ก็แน่นอนว่าเขาเฮ็ดได้จั่งใดอะ พับไปพับมาจั่งใดอั่นกลายเป็นเส้นครับ ขนมจีนก็ย้านมาจากคนจีนบ่ยังว่ายังสงสัยเนี่ย ผู้ใดรู้ก็บอกให้เด้อมามากินนำกันบาดนี้ บ่หลายอย่าให้ห่าง มามาแซ่บๆนำกัน อืม ได้การบาดนี้ น้ำยาถึง มันก็ไหมแมงลักก็มีเอ้า ผักใส่อีกโอ้บ่คักว่ะผักหน่อยผักหน่อย อืมร่วมกันละบาด จักแม่นหยังเป็นหยังบาด กินผู้เดียวเบิดละผักนี่ อืม เห็นไป กินอยู่งานวัดครับตามงานวัดเนาะสมัย แต่ก่อน คุมื้อก็ยังมีอยู่ดอกขนมจีนนี่เขาจะไปขายตามงานวัดโอ้แซ่บครับ ใส่ผักกะหลาย น้ำกินที่ก็แซ่บอยู่ อืม อืม สมุนก็ไล่หยอกกันอยู่ พูดนะ อืม แซ่บๆครับแซ่บ ดีจะบ่ น้ำกะทิบ่บ่หวาน จะเอาหวานจังหน่อยสิแซ่บ ขาจักก่อนนะ โอ้ โอ้ขาจักนี่ก็ต้อง ต้องสอยกระดูกมันออกกันดอกครับ จะไม่แหนดูกนี่ บ่อยากคักเนาะพี่น้องเนาะ แค่เกี้ยงอันเขา เอาดูกมันออกแค่เกี้ยงเขาดำเล็บไม่นั่ง ไม่เฮ็ดแซงเสียแต่ตักกินจักกินเลย สิแซ่บ มันต้องมีหนู ต้องแค่ดูออก บ่คัก ต้องสู้ต้องไปซื้อแบบที่เขาเทาะ ไป กรีดเอาดูมันออกครับพี่น้อง มาต้มให้จังซี่สิแซ่บ อันนี้สิมาฆ่าแห่งแตะดูกเนาะพี่น้องเนาะมันก็บ่คักปานใด <laughs> อืม เปื่อยดี พอละ กินกินเดียวพอ อืม อืม ก็หลายแต่พี่น้องนี่จะกินเบิดบ่เนี่ย ก็ได้สองติ้วนึง ผสมพักกันหลายแบบนี้ อืม อืม โอ้ย ไว้แล้วครับอิ่ม เอา สำหรับคลิปนี้แหละ พอไว้ส่ำนี้ก็นะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับกินอิ่มๆโอ้แซ่บ